ครับ สวัสดีครับ วันนี้ร้าน Amotor นะครับ มีสินค้าเข้าใหม่มารีวิวนะครับ คันนี้จะเป็นตัว yamaha dragstar นะครับ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ผมจัดทรงขึ้นมาใหม่ทั้งคันนะครับ เป็นแนว bobber เลยนะครับ รับรองว่าหล่อมากมายครับผม ยางหน้าเป็นยางขอบขาวเลยนะครับ ท่อเป็นทรงแวนไฮเลยนะครับ ยางหลังก็เป็นขอบขาวครับ สีเป็นสีเขียวทหารนะครับ โดยรวมแล้วสวยครับ เพราะเราเก็บงานใหม่ทั้งคันนะครับ คันนี้ทะเบียนพร้อมโอนนะครับ ผมเปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทนะครับ เอามาฟังเสียงกันดีกว่าครับ เสียงโหดๆนะครับ หล่อๆเลยนะครับ ถ้าหาอยู่ไม่ควรพลาดนะครับ ราคาเพียง หนึ่งแสนสี่หมื่นกับแปดพันนะครับ เล่มเขียวนะครับ ทะเบียนพร้อมโอนเลยนะครับผม หาอยู่ไม่ควรพลาดเลยนะครับ ราคานี้ โอเคครับ ช้าไม่ได้นะครับ รีบโทรมาเลยนะครับ สวัสดีครับ